สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมถูกถามจากหุ้นส่วนค่อนข้างจะเยอะมากว่าเกิดอะไรขึ้นอาลีบาบาแจ็คหม่าจะถอนการลงทุนเรื่องอีคอมเมิร์ซที่บอกว่าจะมาลงทุนในประเทศไทยเป็นหมื่นเป็นพันล้านเนี่ยจะถอนลงไป เพราะตอนนี้จีนแสดงท่าทีไม่พอใจหรือเปล่า นะฮะจึงส่งผลทำให้แจ็คหม่าหรืออาลีบาบาประกาศถอนการลงทุนแล้วไปลงทุนในมาเลเซีย เรียนท่านผู้ชมทราบนะฮะ ยืนยันแล้วว่า <coughs> อาลีบาบาเนี่ยหรือแจ็คหม่า ยังคงจะลงทุนในประเทศไทยต่อไป แล้วก็จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าต่อไป นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเขาลงทุนไม่ลงทุนเนี่ยเป็นข่าวพอเป็นข่าวว่าเขาไม่ลงทุนโอ้โหเป็นข่าวใหญ่เลยแต่ถ้าเขาลงทุนก็เฉยๆคนไม่รู้สึกอะไรแต่ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น ทำไมเราต้องอาศัยอาลีบาบาด้วยผมยังแปลกใจอยู่นะ ทำไมต้องอาศัยอาลีบาบาทำไมอาศัยแจ็คหม่าเอาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเป็นเรื่องที่ดี ทุกวันนี้เรายังคงซื้อของจากประเทศจีนผมก็เคยซื้อนะซื้อกระเป๋ากล้องนะซื้อจากประเทศจีนซื้อถูกกว่าในประเทศไทยเสียเวลาเดินทางสิบห้าวัน นะครับในการส่งของรับของ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำสำคัญก็คือทำไมเราไม่ทำเองอ่ะ หรือว่าประเทศไทยไม่มีคนมีความชาญฉลาดเพียงพอที่จะทำเองหรือสนับสนุนเอกชนของไทยให้ทำจริงๆไอ้สิ่งที่เขาทำไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไรเลยนะฮะ เขาเพียงทำทำเว็บไซต์ขึ้นมาอันหนึ่ง เว็บไซต์ก็จะเอาสินค้าต่างๆที่เป็นสินค้าของจีนเนี่ย ไปรวมขายที่นั่นแล้วเขาแปลเป็นทุกภาษาทั่วโลก นะครับเขามี call center ในการรับส่ง นะครับที่ผ่านมาแจ็คหม่าก็เคยบอกบอกว่าการทำอาลีบาบาเป็นเป็นจุดที่เขาบางทีก็มองว่าเป็นความคิดที่แย่สำหรับเขาได้ทั่วไปนะโดยที่เขาพูดออกมาในบางครั้งด้วยซ้ำไป แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันทำให้สินค้าที่อยู่ในจีน นะจะเป็นของจริงของปลอมก็แล้วแต่เนี่ยมันได้ถูก จำหน่ายออกเป็นการส่งออกทางตรงนะครับที่ผู้ซื้อ สามารถผู้สามารถซื้อได้จากผู้ขายเลย จากร้านค้าร้านค้าในเมืองจีนได้โดยตรง ในหลักการเดียวกันเนี่ย นะครับทำไมคนไทยไม่ทำ ทำไมมาสนใจในประเด็นที่ว่าอาลีบาบาจะลงทุนในประเทศไทยไหมจะถอนการลงทุนในประเทศไทยไหม ทำไมคนไทยไม่ทำเอง รัฐบาลถ้าจะทำทำไมไม่ทำทำไมไม่ส่งเสริมให้เอกชนทำมันไม่ยากอะไรเลยนะฮะ การซื้อขายการขายของการขายสินค้า นะครับในรูปแบบการกระจายสินค้าเรามีสินค้าที่เป็นของไทยเยอะมาก แล้วก็แปลไปทุกภาษาขึ้นเว็บไซต์เอานักไซเบอร์ที่ทำนักไซเบอร์ที่มีทำโดยกระทรวงพาณิชย์ก็ได้อาจจะแบบช้าก็ส่งเสริมให้เอกชนทำปัจจุบันเอกชนทำก็มีเยอะแยะขายดี ดอท คอม ดอท คอม เนี่ยก็ทำกันนะฮะเอกชน แต่รัฐบาลไทยไม่ค่อยให้ความสนใจนะครับแต่ในเชิงการบริหารการต่างประเทศอีกมุมหนึ่งอีกมิติหนึ่งรัฐบาลเลยบอกว่าอันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างอะไรไทยกับจีนอ่าก็อาจจะถูกมองไปอีกอันหนึ่งว่าเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์กันเอาของจีนมาไว้ที่ไทยเดี๋ยวไทยทำบ้างก็ได้ดูเป็นตัวอย่างอาจจะมุมมองอีกมุมหนึ่ง แต่สำหรับผมในเชิงการพัฒนาในเชิงวิสัยทัศน์หรือ vision เนี่ย เราสามารถทำแบบนี้ได้ หลักของแจ็คหม่าเนี่ย มันก็มาจาก eBay ของสหรัฐอเมริกาของอังกฤษที่เขาทำกันนะ eBay สินค้าหลายๆบริษัทในฝั่งสหภาพยุโรปเขาขายกัน การค้าขายในรูปแบบใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนจากเดิมสมมติอันนี้ล่ะเรามีสินค้าอันนี้หนึ่งอันนะอันนี้ handmade ทำจากมือนะ ทำว่าทำยังไงนะครับ ก็ประกาศขายถ่ายรูปถ่ายเริ่มถ่ายเรียบร้อยเสร็จก็ไปขึ้นเว็บไซต์ นะขึ้นเว็บไซต์ใครอยากได้ก็ไปคลิกคลิกใส่อ่าเขาเรียกว่ากระเป๋านะก็คลิกใส่กระเป๋าไว้แล้วก็สั่งของส่งของค่าส่งของเท่าไหร่ต้องคำนวณให้เขาเรียบร้อย ก็จะส่งของไปถึงที่บ้านประเทศนั้นแค่นี้ประเทศนี้แค่นี้ระยะเวลาแค่นี้ก็จะระบุชัดเจน ลาซาด้าก็มีนะในประเทศไทยเนี่ยที่ใช้ก็ Lazada สินค้าเหล่านี้ นะครับสามารถนำไปไว้ นะครับ ที่อยู่จะเป็นบ้านใครเอกชนสามารถขายตรงได้เป็นร้านค้าขายตรงมีร้านค้าเปิดให้คุยกับลูกค้าโดยตรงโดยเว็บไซต์เนี่ยนะครับเป็นตัวกลาง ในการซื้อขายสินค้า จริงๆคนไทยทำได้นะครับ คำตอบที่ หุ้นส่วนถามมาตกลงอาลีบาบาถอนหรือเปล่ายืนยันไม่ถอนแต่ผมเพิ่มเติมมาอีกอันหนึ่งว่าไม่ใช่ถอนเขาไปลงทุนแจ็คหม่าเขาไปทำที่มาเลเซียนะครับเป็นธุรกิจอื่นและเขาจะทำตรงนี้ศูนย์กระจายสินค้าก็ยังคงยืนยันจะทำอันนี้รัฐบาลก็ยืนยันนี่ผมอ้างอิง สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ดรสมคิดนะเขาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาอ้างอิงมา เช็คแล้วเขายืนยันจะมาขายยังประเทศไทยแต่ทำไมล่ะ มีกระแสข่าวอย่างนี้เกิดขึ้นมาทำไมมันเป็นทางลบแบบนี้เขาไปมาเลเซียแล้วเกิดอะไรขึ้น มันเป็นฝ่ายจากไหนฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลในช่วงช่วงที่มีการต่อต้านรัฐบาลเนี่ย ก็จะมีกระแสข่าวแบบนี้ ตามโซเชียลมีเดียออกมาพอมีกระแสข่าวตามโซเชียลมีเดียออกมารัฐบาลก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงพอตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จผมก็ไป double check อีกทีว่าจริงหรือเปล่าตามที่เขาว่า นะครับแล้วก็มานำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบว่าเป็นเบื้องลึกของมันคืออะไรที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือตกลงมันอยู่ ตกลงทำอยู่ในประเทศไทยนะไอ้มันลึกไปกว่านั้นทำไมคนไทยไม่ทำเองอันนี้น่าสนใจมากกว่าครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดี ยวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดีที่แสนยิ่งใหญ่ ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด subscribe นะฮะกดติดตามที่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับท่านที่กดติดตามก็จะได้เป็นสมาชิกเพิ่มขึ้นนะฮะเราจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะพวกของหุ้นส่วนจะเป็นหุ้นส่วนร่วมกันนะครับ กดกระดิ่งเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะมีสัญญาณเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือท่านนะแล้วก็ยังมีคลิปที่น่าสนใจอีกสองคลิปนะฮะที่จะให้ทุกท่านได้ชมในคลิปใหม่ๆก็กดคลิกก็สามารถเข้าชมได้เลยครับขอบคุณครับ